ได้ยัง อยากได้ยัง อยากได้ยังหึ อยากได้ยังครับ มาเฟียนี่อยากได้ยัง ฮะ อยากได้ยังครับ <laughs> อยากได้ยังเนาะอยากได้ยังเนาะโอ้ยก็สิเรียกกันได้ดักขี้กระเดียม อืม เฮ้ยอยากได้ยังเนาะอยากได้ยังเนี่ย เออ ผู้ให้อยากได้ยังครับ ผู้ให้อยากได้ยัง ฮะ ผู้ให้อยากได้ยังครับ ผู้ให้ คนผู้หมาผู้ให้อยากได้ยังฮะ บอกแม่แม่ดูแม่แม่ครับ แม่แม่ครับเออผมอยากกินนมครับมาจังสิเออ แม่แม่ครับ ผมอยากกินนมครับว้าย เมียนวะเมียนวะเมียนวะโอ้โอ้โอ้มึงดู มึงดูพุ่นน่ะโชคดีเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ ดูสภาพมันพี่น้องเบิ่งสภาพมันว้า ว้า <laughs> เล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  เออ ผู้ให้ บักผู้ให้ บักผู้ให้ <laughs> เขาตัดขนเองไหนเนี่ยอะเขาตัดขนเองไหนก็ยังเป็นสภาพนี่สองร้อยจีนี่นี่สองร้อยวะ <laughs> มึงไปถึงหนูแทะทางไหนแทะมาเหรอลูก อะไปถึงหนูทางไหนแทะมา พ่อถามเนี่ย ฮะไปถึงหนูทางไหนแทะมา ถามดู พ่อถามมาเนี่ยหรือพ่อตอบได้เนี่ย ไปถึงหนูทางไหนแทะมา หนูมันแทะพ่อหนูมันแทะเออ เดี๋ยวดู อีเห็ดจองวงเจงแวงอยู่เดี๋ยวมึงเนี่ยโอ้สภาพเออเจ็บ สิกัดคักแท้ อะ <laughs> ลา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  เออ มาเฟียพี่น้องมาเฟียนั่งอยู่เก้าอี้นี่ก็มานั่งเฟียเนี่ย เออคอยได้เฟีย เฟียนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอานะจ๊ะเอาลงไปลงไปลงไปบ่ต้องมาเลียมือพ่อ ลงไปเลยลงไปเลยอ่า หนูชื่ออะไรก่อนล่ะหนูชื่ออาฟูครับอ่าโชว์หน้าเด้โชว์หน้าเด้หนูชื่ออาฟูครับเออนะไปลงไปเล่นด้วยกันเลยไป โอเคไปละไปละมันไปละเออโอเคแล้วเราได้นั่งสบายสบายหน่อยสวัสดีครับ